สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หั่นมันซอยนางหล้า กินหมากเกี้ยงนำเด้
ใช้หวานชำได้หมากเกี้ยงนี่ หมากไม้หมากตอก
หวานได้ หมากเกี้ยงอันนี่นั่น มาจากไชยบุรี
โอ้
จากแขวงไชยะ
มาไกลเติบอยู่นี่เนาะ
เกี้ยงอันนี้นะ เกี้ยงลาว
แขวงไชยะก็มีบ่เด่น
หมากเกี้ยงเฮาได้
เกี้ยงลาว
เกี้ยงบ้าว เกี้ยงบ้านเฮา
สบายดีพี่น้อง
สวนลาวเฮาก็มี อ๋อ
นี่นะ ปากเซ
เออ
ปากเซก็มี
หมากเกี้ยงปากเซ อันโล 15,000 กีบ
บุรีก็มี โล 20,000 อันนี้
ของปากเซหา 15,000
โล 20,000 กีบ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกัน มานั่งเล่นเด้อ กินหมากเกี้ยงหวานๆ หวานได้หมากเกี้ยงนี่นะ ซอยมันซอยนางหล้าเพิ่น มาหลิ้นอยู่พี้แหละ บ่มีบ่อนหลิ้นอยู่เฮือนก็ได้ ออกมาหลิ้นอยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศเถียงนา
มาลงห้วยนะ ลงห้วยบ่
ตั้งตัวนี้แจ้งเด้อ จื่อไว้เด้อ
นาลงห้วย นาเขียด
คันตะเว็นมาลงทางนี้แล้วตั้งทางพี้ แจ้งจ่างป่างเลย ภาพแจ้งขนาด
หวานเนาะ เบิ่งทรงคือสิบ่แซ่บ เบิ่งทรงสิแซ่บ หวานเด้อ วิตามินซี หมากเกี้ยง เขาซื้อมาไว้ มากินหลิ้น เฮ็ดแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยนกิน
ข้อยเห็นเจ้าซอยก็คือว่าอ่อน
ๆ มันมีตัวอ่อนตัวแก่
เอาไปเบิดนี่นะ
เห็นบ่
จ้า
แม่นนกกระยางขาว สองผัวเมียนี่มาคู่มื้อ
เออ มีนกยางเนาะ
ใส่แห้ว
แต่เก่ามาเป็นหมู่เป็นฝูง
เลย กินปลานี่
คือบ่ใส่แห้วเอาไว้ปิ้งกิน
เห็นแห้วได้เด้นี่
เห็นแห้วแบบได้แม่
แห้วสนุกเลย แล้วตั๊กแตนหอยใส่ แล้วปลาซิวเกาะใส่เบ็ด คันเห็นเป็นพูงนั่น ซื้ออันบดาน่ะมากาง
เออเดี๋ยวอะไรคือสิได้อยู่
มันบินมามันตำนะมันออกบ่ได้เลย
มันจะได้ด่างแบบนั้นแหละ เห็ดอันลักสีสูงๆค่ะ
แล้วจับเอา ยังหลายเติบบ่ตัวเพิ่นได้กล
อืม
มันได้ฮอดบ่50 โลเนาะ ได้50 โลก็ใครอยู่เนาะ50 โลก็ได้หลายเติบ
กิโลเลยเท่าไรแม่ถึงบัตโตแห้ง
50 โลบ่
อืม
200,000ปลาย
โอ้ก็ได้หลายอยู่เนาะอืม
สี่ห้าซาวบัดปลายมันอีก3,000อีก
อืม
ได้200,000ปลายคันได้50 โล
อันนี้มันหานาทีแล้วมันนั้น เปลือกมันแดงๆนั่นแหละพี่น้อง
ทีแรกเพิ่นว่า เพิ่นสิน้อยใจแต่หน่อยว่า ก้นเกลือหมูเฮาดีกว่าปะเพิ่นว่า
วางสัน
โอ้ยปรากฏไปขายเอาเงินได้ไปกนกระมูได้
ก้น บ่มีเงินเกลือหมูดีกว่าเพิ่นว่าได้ พันต้มให้หมูกินนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าได้
ขายเงินพอได้เงินซื้อ
มันบ่มีก็จะ
พริกปลาแดกแป้งนัว
เพิ่นเห็นของเขาน่ะงามหั่นนะแม่
อืม
เพิ่นเขางาม มาถ่วมมาเทียงผุนของเขาหั่น เขาอันของเขางามก็คือเขาคั่วเขาใส่พุ่น เขาใส่นั่น
นี่ครับปลูกธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติอันนี้
พังใส่ดินแล้วเลย
บ่ได้ลงทุนเนาะหยังเนาะ
ไม่ได้ลงหยัง
ลงแต่แห้ง
เนี่ยไรก็ได้ชำนี้ก็ดีเลยค่ะว่า ก็
ลงน้ำมัน
ลำต้นนะก็เป็นผู้ซื้อให้นะ300,000
น้ำมันตอนไถ
มัดโคนหนึ่งอ่ะ ให้มาปลูกค่ะของเพิ่นน่ะก็บักงามนึง
บ่แล้วก็ได้คืนแล้วละ300,000เนาะ
ก็บ่ได้คืนดอก เนี่ยแต่อ้ายเพิ่นสิคืนแล้วบ่คืน <laughs> เราบ่เอาน้ำดอกของเราให้หวาย ให้งาม
อืม
ปลูกใส่
ปลูกอยู่ในแหละทางหลังเฮือนน่ะดิ ของเราให้ลำสูง ถ่วมมันสูงใหญ่หนึ่ง ของเราครัวเนาะ น้ำก็น้ำสะดวก ใส่พุ่น
อันนี้มันแห้งแล้งเนาะ
อันนี้ผัดเอ้ยมันบ่มีพุ่น หญ้าก็ยังคั่วอันบ่ได้แล้วเลยหันครึ่งหนึ่งผู้ แล้วนี่งัวก็แบ่ดึงเอาไปกินอีก เหยียบหักเบิด แต่จริงอะเป็นมันบักลายหนึ่ง แล้วเราสิปลูกอยู่เมืองหน้าเหือใช่ไหม อันหน้า 11 12 ไฮ่ที่ว่าบ่ได้อันดำใส่ มันสิไปปลูกใส่ตัวนั้น มีแต่ว่าต้องได้เฮ็ดฮั้วอ้อมแล้วค่ะว่ะ ลงทุนอ้อม
คุณบอก
อ้อมฮั้วได้ มันบ่ไหวแล้วก็ปล่อย
มองมันมีหญ้าหลายๆนะบอก
ตรงนี้
อยู่หลุมนะหน้าไผบอก
เกือบบ่มีหัวก็งัวกินหมดแล้ว
อืม
บอกละ
หน้าบ่มีหัว
อืม
อยู่หลุมหัวหน้าไผ
นานาตาชา
อยู่หมองใจน้ำไปแถวย้อยนะ
นี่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 
อยู่นี่บอก
นี่เด้
เออ
อันนี้ละนี่
เขาบ่ให้เพิ่นเฮ็ดแหละตะกวนก็
หน้าก็เจ้าย้อยแล้วนะอีตะกวนเห็ด
ได้อัน
เออ
กวนประเทศได้จักสอบบ่
อะไรก็30 สอบนี่แหละ
30บ่
ลื่นลื่น
เห็ดน้อยเดียวนึงนะเห็ดบ่หมดซ้ำ
อืม
เขาก็งามเห็ดก็ได้
ลื่นเฮาลื่นลื่นลื่นชุมเฮาหาสอบ
เอาคือบ่เห็ดเอาเพื่อนเขาเดบ่เห็ดแล้วบอก
เห็ดก็บ่เบิดใครสิเฮ็ดจะมีไปเฮ็ด
แล้วคือว่าผู้เจ้าเพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดแหละเจ้าของนาก็เพิ่นสิมาเฮ็ดเองวะเขานางอะนะฮะ
เอาเขาเอาละฮะ
ใครสิมาเฮ็ด
จักแหละ เห็นอันตะกวนละเว้าฮะสิเพิ่นบ่ให้อันสุกูเฮ็ดแล้วได้เพิ่นว่าได้ อืมแล้วคือว่าบ่ให้เฮ็ดแล้วเขาสิมาเฮ็ดบ่
กรอนสิมาเฮ็ดบ่
จักคือซื่อๆดอกแม่เขาสิข่อยสนใจอยู่จังว่า อืม หน้าขี้ประทูแล้วเขายังบ่ได้มีผู้ใดเฮ็ดฮะวะ
ยังตีหยาตีอ้อยอีหล่าอีมันมนอยู่ในหันนะ มีไผสิเฮ็ดกรอน
อีอาดมันก็บ่มาหาแม่มาเลยเนาะ
น่าใช่
อีสะอาด
มีจะส่งเงินให้พดซะและให้ พดและเบิ่งแม่มัน
โอ้ย เบิ่งได้เลย
มานี่ได้เขาเหตุการณ์เหตุงานเขาหาเงิน
อืม
มันเป็นสาวแดนเซอร์
อืม
ไปเต้น มันละงามเถอะหยาดนะ
อ้าวมันป้าแล้วว่าใส่กับผัวมัน
บ่ได้ปะแล้วผัวก็ยังเอาอยู่หันเลย
เออ
ไปในงานในงานงานซื่อๆเขาจ้างไปเต้น
เออ
กับคนก็มีลูกมีผัวแล้วไปเต้นก็ได้
อืม
บ่แม่นว่าโสดเด้อไปเต้นฮะ แล้วเขาจ้างไปขึ้นละ งานหนึ่งงานหนึ่ง
อีนุชคือเห็นมันโพสต์ลงเฟซมันใส่สุดอีหยังบ่ย่างขบวนนำไปเจ้า
ไป
อีนุชลูกสาวคันนะมันกินบ่หมักสม
ตอนใดเขาอยู่ได้เห็น
เอามัน
ลงเฟซบ่
เออมันลงเฟซนะ
นุ่งสุดแบบใด
จักละสุด ย่างขบวนจับอันนั้นน้ำเขา
เงินแห่อันนางคารบ่หรือว่าอันป้ายอันแห่อันนั้นแถวหัน
เออแห่นะสไตล์เท่านั้นนะ
งามคือได้ไปอยู่ด้วยนะ
จักแล้วมันเอาผัวบ้านอันนั้น
บ่ป้าแล้วบ่กับคนหล่อตัวนะฮะ ป้าแล้วบ่แม่
มาแล้ว บักผู้อยู่ผาน่ะ
อืม
<coughs> มันกินยาบอกยาบ้าบักนั่นนะ ลูกก็อยู่น้ำเสาคันนะลูกก็ได้น้ำแม่นะลูกนะสองคนอยู่น้ำแม่หมดเลย มันก็ได้น้อย จะจอยคือพอมันน่ะเลยบักอันก็ได้ ลูกพวกมันเนี่ยจะเป็นคืออันบามุดขัก
เนาะ
อีนุชนะมันคืออันนั้นมันคือโป
เออจมูกดังคม
คือพ่อ สาวหล่า
แต่ว่าลูกเราก็ดังคมคู่คนนั่นนะแม่
คมกูคน
หน้าตาดังคมเบิด งามคือแม่เขาเบิด
พ่อก็ดังคม บามุดเราได้ดังแม่ดังคม
ลูกชายข่อยรับเด้อพี่น้อง
เงียบครับก็ยัง อยากนอนแห้งห้ายใจพอดี จูงแขนแม่แม่จากมือ
จูงแขนหิว
จูงแขนให้ขับรถมือ
เออ มันจากนอนมันอยากให้พาเมื่อนอนหั่นแหละ
งั้นมันเคยนอนแล้วมันก็ชินแล้วบัดนี้ค่ะ เคยผ่านมามันก็นอนแล้วบัดนี้ เคยนอนแล้ว
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาก่อนเด้อบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมา เล่นน้ำนองลาผ่านมันซอยเพิ่น
ผ่านมันแล้วพากันกินข้าวแล้วบัดนี้
เออ
ผ่านมันซอยเอา อยู่ดีมีแหงเด้อบาย
บ๊ายบาย